รู้สึกดีที่ ฟันมันเข้าไวไม่ต้องรอนานหลายปีอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับผมโฟมอิทธิพัฒน์อินน้อยครับวันนี้มารับรีเทนเนอร์ครับเป็นแบบวิเวล่าครับจัดเป็นแบบว่า invisalign ครับคิดว่ามันน่าจะไวกว่าไม่อยากใส่เหล็กด้วยแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นแบบว่า มีเหล็กอยู่ในปากอะไรอย่างนี้เวลาจัดฟันครับ เข้าไวครับไม่นานแป๊บเดียวก็เข้าแล้วครับ ชอบมากเวลายิ้มก็มั่นใจขึ้นกว่าแต่ก่อนที่ยิ้มแล้วฟันยังแบบไม่เรียงไม่สวยอะไรอย่างงี้นี่ก็รู้สึกมีความสุขมากครับเวลายิ้มอะไรก็มีความมั่นใจมากกว่าเดิมเยอะเลยครับรู้สึกดีที่ ฟันมันเข้าไวไม่ต้องรอนานหลายปีอะไรอย่างงี้ครับดีมากเลยครับพนักงานก็พูดดีแล้วก็ ให้คำแนะนำดีมากเลยครับคุณหมอใจดีมากครับ เวลามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's